งดงามนะคะ เป็นช่วงเวลาที่พระศาสดาเสด็จมาณถิ่นนี้นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการที่จะทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ค่ะ แม่ยมกปาฏิหาริย์แสดงตอนไหน ตอนเย็นตอนเช้าตอนกลางคืน ตอนเย็นนะคะ เพราะว่าแสงสว่างจะต้องอลังการ เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยนะคะนี่เห็นไหมแสงสว่างอลังการณถิ่นอันประเสริฐนี้ค่ะ นะคะ สาธุร่วมกันนะคะ ดวงอาทิตย์จะลับฟ้า แต่แสงสว่างอันอลังการะของพระศาสดาผู้สูงสุดนั้น ทรงกระทำกิจในยมกปาฏิหาริย์ณถิ่นอันประเสริฐนี้ เพื่อเกื้อกูลเหล่าสัตว์กี่ล้านนะคะ ทั้งหมด 200 ล้านคือ 20 โกฏินั่นเองนะคะ ซึ่งเราทั้งหลายนั้นไม่ได้มีโอกาสนั้น เพราะบุคคลที่ทำกุศลไว้ต้องอลังการามากเหลือเกินค่ะ ถึงจะมีโอกาสในการได้รู้ได้เห็นในยมกปาฏิหาริย์ค่ะ